ที่เรียกว่า VA นะคะ Virtual Augmented คือมันเป็นเทคโนโลยีที่เราถ่ายทำเราเอากล้องเนี่ยถ่ายโลกความเป็นจริง แต่เขาก็จะมีพวก ดีไซเนอร์หรือพวกครีเอทีฟเนี่ยค่ะ เขาก็จะดีไซน์พวกแบบ พวกตุ๊กตาหรืออะไรที่เป็นเกมหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพื่อให้มันสอดแทรกเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของโลกเป็นจริงที่เรามองเห็นผ่านจอเงี้ยเนาะ ก็ตอนนี้อย่างถ้าจำกันได้เนาะในปีก่อนหน้านี้ฮิตกันมากเลยในเรื่องไอ้ตัวโปเกมอนโกะอะที่เขาจะเดินถือเกมกันไปแล้วเขาก็จะไล่ล่ากันไปเพื่อสะสมตัวโปเกมอนนะคะ อันนั้นน่ะก็เป็นเกมที่พัฒนามาจากตัวเทคโนโลยีของตัวVA เนาะ Virtual Augmented เหมือนกันอันนี้ก็เอาคอนเซปต์เดียวกันเนี่ยค่ะเอามาใช้แต่เป็นการทำของคนไทยเราเองเนาะ ก็อาจจะเอามาใช้นั้นอาจจะเป็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องศิลปะเรื่องเกมและในอนาคตเนี่ยอาจจะไปทำใช้ในเรื่องการดีไซน์หรือนำเสนอถ้าสมมติเราอยากจะสร้างผังเมืองหรือสร้างตึกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้เทคโนโลยีเนี้ยในการนำเสนองานได้ มันก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะและนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าคนไทยเอามาทำแล้วให้มันออกมาดีได้ยังไง เดี๋ยวเราลองดูในจอทีวีได้นะเป็นตัวอย่าง
On scale คือขนาด ใช่ คือสไตล์ของแท้ของจริงครับผมใช่ ครับผม อ๋ออาราได้ครับผม ขออนุญาตเปิดกล้องนะครับ
มันหมดพอดี <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่าในที่เราเห็นเป็นน้ำเนี่ยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะทำอันนี้เป็นลอยกระทงแบบ virtual นะคะลอยกระทงยังไงไม่ให้เสียธรรมชาติเนาะก็เนี่ยค่ะทำเป็น virtual augmented หรือ VA ขึ้นมาเนาะก็สามารถเป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสามารถคงวัฒนธรรมในเรื่องลอยกระทงของเราได้ แต่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ขอโทษ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
อันนี้เป็นถนนเนี่ยสามารถทำคือแบบอย่างถนนที่เราเดินเงี้ยก็สามารถทำให้มันเป็นเกมได้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย
ทางบริษัทเราก็เคยทำห้องบรรยายให้เป็น 3D หมดแล้วเหมือนกันครับผมคือติด
จริงๆ ถ้าเราใช้ตัวเทคโนโลยี VA เนี่ยนะคะในตัว Virtual Augmented เนาะตรงนี้ก็เอามาพัฒนาเนาะเป็นหนึ่งใน อุปกรณ์ในการใช้ในการเรียนการสอนได้นะเช่นสมมุติสอนน้องๆเกี่ยวกับพืชหรือเกี่ยวกับธรรมชาติเนี้ยค่ะ บางทีก็สามารถทำให้การเรียนการสอนของเด็กๆเนี่ยสนุกได้ ถ้าเราสามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนุกเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกความเป็นจริง เขาก็จะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้เล่นเกมไปด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน alternative หรือว่าทางเลือกโน้ตที่สามารถเอา VA มาใช้ได้นะคะ
น้องอยู่ตรงนี้ครับผมใช่
เออ เออรู้แล้วอยู่ตรงเนี้ย
และอันนี้ก็จะมีฟังก์ชันนิดนึงนะครับที่เขาใส่มาคือสามารถวาดเขียนได้ มันจะสามารถวาดบนท้องฟ้าได้ครับผม
แล้วถ้าผมไปอ๋อนี่ขึ้นไปขึ้นไปตามมา
ใช่ครับผม ตัวพู่กันก็สามารถเปลี่ยนเป็น 3D ได้ครับผมหรือว่าเป็น 2D ได้ครับหรือเป็น Glow in the dark ก็ได้ครับผม
แล้วถ้าผมจะออกไปข้างนอกเราจะไปดูเนี่ย
ย่อมได้ครับผมสามารถเดินได้เลยเพราะตอนนี้อากาศคือกระดาษใช่ครับ
อากาศคือ
หรือว่าเรากดออกแล้วไปเล่น
อะไรนะพี่
อันด้านนอกก็จะเป็นของศิลปินเป็นคนไทยครับผม
แต่ต้องสแกนแบบตั้งแต่เดียวกัน
ใช่ครับผม
อากาศคือกระดาษ
กดออกนะครับ อ๋อ แล้วเอ็กซ์ได้เลยครับ
ใครจะโหลดเชิญนะผม ได้ผมได้
จะเล่นที่ไหนก็ได้เลยครับผม
อันนี้ตะกี้ได้คำเด็ดจากพี่คนนี้เขามานะสำหรับแนวคิดนี้เขาบอกเลยว่าอากาศคือกระดาษนะคะเพียงแค่มาที่ตรงบูธนี้เราสแกน QR เนี้ยค่ะก็จะมีให้เล่นจะเห็นน้องกระทิงนี้นะขึ้นมาตะกี้ท่านสุพัฒนพงษ์ท่านเล่นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือใช้มือถือของเราเป็นเหมือนดินสอวาดบนกระดาษได้เลยใช่ไหมคะสนุกมากๆมีลูกมีหลานน้องพามาเล่นจนถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ที่เรียกว่า VR
คือเจ้าของเขาเนี่ยจะ
VA นะคะ Virtual Augmented คือมันเป็นเทคโนโลยีที่เราถ่ายทำเราเอากล้องเนี่ยถ่ายโลกความเป็นจริง แต่เขาก็จะมีพวก ดีไซเนอร์หรือพวกครีเอทีฟเนี่ยค่ะเขาก็จะดีไซน์พวกแบบ พวกตุ๊กตาหรืออะไรที่เป็นเกมหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพื่อให้มันสอดแทรกเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของโลกเป็นจริงที่เรามองเห็นผ่านจอเนี้ยเนาะ ก็ตอนนี้อย่างถ้าจำกันได้เนาะในปีก่อนหน้านี้ฮิตกันมากเลยในเรื่องไอ้ตัวโปเกมอนโกะอะที่เขาจะเดินถือเกมกันไปแล้วเขาก็จะไล่ล่ากันไปเพื่อสะสมตัวโปเกมอนนะคะ อันนั้นน่ะก็เป็นเกมที่พัฒนามาจากตัวเทคโนโลยีของตัวVA เนาะ Virtual Augmented เหมือนกันอันนี้ก็เอาคอนเซปต์เดียวกันเนี่ยค่ะเอามาใช้แต่เป็นการทำของคนไทยเราเองเนาะ ก็อาจจะเอามาใช้นั้นอาจจะเป็นในเรื่องของมันเป็นในเรื่องศิลปะเรื่องเกมและในอนาคตเนี่ยอาจจะไปทำใช้ในเรื่องการดีไซน์หรือนำเสนอถ้าสมมติเราอยากจะสร้างผังเมืองหรือสร้างตึกขึ้นมาเงี้ยค่ะก็สามารถใช้เทคโนโลยีเนี้ยในการนำเสนองานได้ มันก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะและนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าคนไทยเอามาทำแล้วให้มันออกมาดีได้ยังไง เดี๋ยวเราลองดูในจอทีวีได้นะเป็นตัวอย่าง
On scale คือขนาด ใช่ คือไซของของแท้ของจริงครับผมใช่
เราหรือไม่เราดี
อ๋อ อาราวได้ครับผม ขออนุญาตเปิดกล้องนะครับ
มันหมดพอดี <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่าในที่เราเห็นเป็นน้ำเนี่ยนะคะ
อันนี้คือได้แรงบันดาลใจมาจากลอยกระทงครับผม
แต่ว่าเขาก็จะทำอันนี้เป็นลอยกระทงแบบ
ใช่
virtual นะคะ ลอยกระทงยังไงไม่ให้เสียธรรมชาติเนาะ
ซึ่งอันนี้จะมีฟังก์ชันนี้นะครับที่ ในผู้พัฒนาเขา
ก็เนี่ยค่ะทำเป็น virtual augmented หรือ VA ขึ้นมาเนาะ
คือสามารถได้
ก็สามารถเป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสามารถคงวัฒนธรรมในเรื่องลอยกระทงของเราได้ แต่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
จริงๆถ้าเกิดจะเล่นอันนี้เราสามารถกดฟังก์ชันของเขาคือตัวสแกนได้เลยครับ
ลองเอาตัว
แกนไป
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
อันนี้เป็นถนนเนี่ยสามารถทำคือแบบอย่างถนนที่เราเดินเงี้ยก็สามารถทำให้มันเป็นเกมได้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย
ทางบริษัทเราก็เคยทำห้องบรรยายให้เป็น 3D หมดแล้วเหมือนกันครับผมก็คือติด QR code แค่หน้าห้อง
จริงๆถ้าเราใช้ตัวเทคโนโลยี VA เนี่ยนะคะในตัว Virtual Augmented เนาะตรงเนี้ยก็เอามาพัฒนาเนาะเป็นหนึ่งใน อุปกรณ์ในการใช้ในการเรียนการสอนได้นะเช่นสมมุติสอนน้องๆเกี่ยวกับพืชหรือเกี่ยวกับธรรมชาติเนี้ยค่ะบางทีก็สามารถทำให้การเรียนการสอนของเด็กๆเนี่ยสนุกได้ถ้าเราสามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นคอนเทนต์ที่สนุกๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกความเป็นจริงเขาก็จะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้เล่นเกมไปด้วย
อาจจะหนาแน่นนิดนึงนะครับน้องอาจจะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
ติดอยู่กับคนใดคนหนึ่ง
alternative หรือว่าทางเลือกโน้ตที่สามารถเอา VA มาใช้ได้นะคะ
น้องอยู่ตรงนี้ครับผมใช่
โอ้ เออ เออรู้แล้วอยู่แถวเนี้ยเออ ไม่ใช่คุณนะ
อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันนิดนึงนะครับที่เขาใส่มาคือสามารถวาดเขียนได้ครับ
เขียนได้
มันจะสามารถวาดบนท้องฟ้าได้ครับผม
อ๋อแล้วถ้าผมไปอ๋อนี่ขึ้นไปขึ้นไปตามมา
ใช่ครับผม ตัวพู่กันก็สามารถเปลี่ยนเป็น 3D ได้ครับผมหรือว่าเป็น 2D ได้ครับหรือเป็น Glow in the dark ก็ได้ครับผม
แล้วถ้าผมจะออกไปข้างนอกเราผมจะไปดูเนี่ย
ย่อมได้ครับผมสามารถเดินได้เลยเพราะตอนนี้อากาศคือกระดาษครับผมใช่ครับ
อากาศคือกระดาษ
หรือว่าเรากดออกแล้วไปเล่นอันด้านนอกก็ได้นะครับอันด้านนอกก็จะเป็นของศิลปินเป็นคนไทยครับ
อะไรนะพี่
อ๋อแต่ต้องสแกนแบบลักษณะเดียวกัน
ผม ใช่ครับผม
อากาศคือกระดาษ
กดออกนะครับตรงนี้เลย อ๋ออยู่ แล้ว exit ได้เลยครับ
ใครจะโหลดเชิญนะผมได้
ไปเล่นที่ไหนก็ได้เลยครับผม
อันนี้ตะกี้ได้คำเด็ดจากพี่คนนี้เขามานะสำหรับแนวคิดนี้เขาบอกเลยว่าอากาศคือกระดาษนะคะอ่ะเพียงแค่มาที่ตรงบูธนี้เนาะสแกน
กระดาษครับ
QR เนี้ยค่ะก็จะมีให้เล่นจะเห็นน้องกระทิงนี้นะขึ้นมาตะกี้ท่านสุพัฒนพงษ์ท่านเล่นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือใช้มือถือของเราเป็นเหมือนดินสอวาดบนกระดาษได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับผม
สนุกมากๆมีลูกมีหลานน้องพามาเล่นจนถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ